ตาปองก็จะบอกเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ว่าเอามาแชร์กันนะครับ ผมก็ ก่อนที่เราจะ ตกปลาหรือว่าจะเตรียมอุปกรณ์อันดับแรกเราก็ ผสมเหยื่อก่อนเลยนะครับ ผมแล้วก็ อ๋อย ที่นะครับชุดหน้า โอเคตะปองมัดมา สองตะขอครับชิงสั้น โดนสิ ถอนโดนนี่ ไปแล้ว โดนวะ เอ้ยปลาหมอ ไปแล้ว ไปแล้วไอ้ยังวะ โดน ปลาหมออีกแล้วโอ้โห น้ำไหมมาปลาน้อยเยอะเลยนะครับผม โอ้ยอะไรวะ น่าจะกำมังวะ วิ โดน แรง แรงครับ โดน หายเวฟ
ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็5 โมงตรงนะครับผม ตอนแรกจะออกบ้านมาตั้งแต่4 โมงครึ่งแล้วครับ ฝนตกครับ ก่อนหน้านี้ ก็ตอนนี้ก็หยุดไปแล้วนะครับผม ก็ตะปองก็พามานั่งตกชิงหลิวอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็มานั่งกันที่จุดเดิมเลยนะครับผม มาตามล่ากระมังครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ ที่ได้ไปคลิปก่อนหน้าครับ ก็ ตอนนี้ ตรงหลังลางควายนั่นก็มีเข้ามาตกหน้าดินแล้วก็น่าจะตกชิงหลิวด้วยนะครับ เราก็มาอยู่กันจุดเดิมเราก่อนแล้วกันนะครับ ไปครับผมรีบลงมือครับ เดี๋ยวมันมืดไวนะครับเดี๋ยวช่วงนี้6 โมงนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับ ไป ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ตะปองกันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้ตะปองกันทุกคลิปก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผม คลิปนี้เราจะตามเจอหรือไม่กระมัง โอ้โห แดดออกแล้วไปลุยครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ แล้วก็นั่งโต๊ะกันเลยครับลุยครับ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ 5:12 นาทีครับ ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จนะครับผม ตะปองก็จะบอกเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ว่าเอามาแชร์กันนะครับ ผมก็ ก่อนที่เราจะ ตกปลาหรือว่าจะเตรียมอุปกรณ์อันดับแรกเราก็ ผสมเหยื่อก่อนเลยนะครับ ผมแล้วก็ อ๋อย ที่หน้าหมายเลยนะครับ สักกำมือสองกำมือก็แล้วแต่นาๆนะครับ หรือใครมีมากก็อ๋อยมากได้นะครับ ผม เพื่อ ที่เวลาเรา ตกแล้วปลามันจะได้เข้าเลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ผม ก็นาๆบางท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ เหมือนตะปองนะครับ เวลามีน้อยนะครับชั่วโมงครึ่งนี้ จะไปนั่งทั้งวันให้ปลาเข้า นานๆเข้านี่ คงไม่ได้คลิปไม่ได้อะไรแน่นอน อ่ะโอเคครับผมก็ ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เซตก็ใช้ระยะเหมือนเดิมนะครับ 4-5 แล้วก็ นี่นะครับชุดหน้า โอเคตะปองมัดมา2ตะขอครับชิงสั้นนะครับผม แล้วก็มีตะกั่วพันแกนนะครับ แล้วก็ตะกั่วแผ่นนะครับ เอาไว้ เป็นให้มัน วิ่งขึ้นวิ่งลงได้แบบนี้นะครับ โอเค ทุ่นก็ดอกเล็กนะครับวันนี้ ลุยครับผม ขอให้วันนี้เป็นวันมันๆของเรานะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนครับผมโอ้โหแดดจ้าเลยครับ สอง จากกล้องไปแล้วครับผม เฮ้ย นั่นไง ลงไปปุ๊บมีการตอดเลยนะครับเพราะว่าตะปองได้อ้อยเหยื่อไปแล้วครับ สองกำมือ มีเวลาน้อยเราก็ต้อง ให้มัน มีโอกาสได้ตัวไวๆนะครับ โอ้โห โอ้โห ค่อยไปครับผม นี่ เอา เอ๊ะ โอ้โหไม่รู้ปลาอะไรกินนะครับค่อยไป ไปครับผมตกปลานี่ปลาเข้าก็สนุกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ตกปลาไปยาวๆก่อนนะครับผม มีอาการเลยนะครับ อุ้ยถอน ไม่โดนวะ ไปครับผมโรยต่อครับ โดนสิ นี่มาแล้วครับผมแต้มแรก ตะเพียนนะครับ อ้าวมัน 4-5 ไม้เลยเหมือนกัน ไปครับผมลุยต่อครับ ตามหาแต้มที่2ครับ แดดสองกล้องเลย ไม่รู้ว่าจะชัดหรือไม่นะครับ ภาพ แดดแรงมากครับ เหมือนไม่มีนะครับช่วงแรก ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว เอ้ย ถอน โดน นี่ หมายถึงตัวครับตะเพียนครับผม เอาครับ ตามต่อครับผม โดน ปลาหมอไทย โอ้ดูมากับเศษหญ้าเลย เอ๊ะ ข้างหน้าเราน่าจะมีเศษอะไรมาแล้วนะครับ เต็มเลย โอ้โห ถอนครับ โอเคครับผมมา เดี๋ยวมาดู ซูมทุ่นนะครับ แล้วก็กองลบแดดด้วย ร้อนจัดเลย นะครับผมซูมทุ่นกันนะครับ อุ้ยไปแล้วว่ะ ไปแล้ว อุ้ยหลุด โอ้ยังไม่ทันจะซูมเลยนะครับ ย้อนลงไป โอ้ ไปครับ ลุยต่อ ตามต่อครับ 5:30นะครับ ตอนนี้ โอ้หาย ไปแล้ว โดนวะ เอ้ยปลาหมอ กินยึกยือยึกยือนี่ปลาหมอครับ หมอช้างเหยียบ ตามต่อครับผมยังไม่ใช่ปลาเป้าหมายนะครับ แต่ก็เอาทุกปลานะครับผม
ไปอีกแล้วครับ ไปเบาๆอีกละกระตุกจึ๊กๆไปนะครับ โอ้ยถอนวะ ไปแล้ว ไปแล้วไอ้ยังวะ โดน ปลาหมออีกแล้ว โอ้โห ช่วงนี้ปลาหมอ fever <laughs> หามเลย ใหญ่ขึ้นมาน้อย ต่อครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว เป้าหมายของเราน่าจะมาเย็นเย็นนู้นนะครับ <laughs> อากาศครึมๆนู่น โอ้ย เฮ้ย เอาเลยวะ ถ้างัดโดนทุกไม้นะครับ รวย น่ะ ติดตะเก็ต โอ้โห เฮ้ย โอ้ย โอ้โห แวบ ตอกนะครับตอนนี้ <coughs> ตอนนี้บังแสงแดดด้วยก้อนเมฆนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะกินยกโยกเยก ทางทิศใต้นะครับ เริ่มตั้งเค้ามาอีกแล้ว แสงหายปลาเราจะมาหรือไม่นะครับกำมัง แต่ตอนนี้มันเป็นปลาอะไรมันกินทอนขึ้นไว้นะครับ ค้างไว้เลย โอ้โห เอ๊ะ โอ้โห ท่านผู้ชม ดูหลุด เฮ้ย ถอนวะโอ้5:50ครับผมตอนนี้ ยังได้ปลาไม่มากเลยนะครับ นั่งมา50 นาทีละ โอ้ย พลาดครับ ก็ยังเอาไม่ได้นะครับ ไอ้กินจวดแบบเร็วๆแรงๆกับไอ้กินทอนยืบๆนี่ ยังวัดไม่ค่อยโดนสักทีนะครับ เฮ้ย ไปแล้ว โอ้โห
ยังครับ โอ้ยหลุดวะ เอ๊ะ ปลาอะไรนี่ ปลาก็เข้ากินนะครับ แต่วัดไม่โดนตัวนะครับผมวันนี้ <laughs> เอาแล้ว ทัน โอ้โห อะไรวะ โยกโยกโยก อะไรวะ น่าจะปลาน้อยยังกวนไม่เลิกนะครับ ปลาน้อยเยอะจริงๆ น้ำมันไหม เอาตอนเพอนี่ แม่ ปลาไอ้พันนี้นะครับ นิดเดียว 6 โมงตรงครับ มันเป็นปลาขาวปลาตะเพียนนะครับ ตัวเล็กๆ มันเล่นน้ำไหมครับ เยอะเลยว่าอยู่ นั่นไง นี่ มาเลย ติดๆเลยนี่ น้ำไหมมาปลาน้อยเยอะเลยนะครับผม วัดก็ไม่ค่อยโดนนะ โอ้ย อะไรวะ น่าจะกระมังวะ วิ ปลาอะไรวะ ปลาสร้อยเอ้ย <laughs> โอ้ โอ้ หาม อื้อหือ อื้อหือ มาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ ปลาสร้อยครับ อื้อหือ รุนแรง รวดเร็ว เดี๋ยว ปลาสร้อย ปลาขาว ปลาตะเพียนเล็กนะครับ ตอนนี้ โอเค ตามต่อครับผม โอ้โห โอ้ยหลุด ลงปุ๊บเอาปั๊บนะครับ ตอนนี้ ก็เมฆก็เคลื่อนตัวมาเรื่อยๆนะครับ ทางด้านทิศใต้ซ้ายมือนี่ ก็ภาวนาอย่าเพิ่งตกแล้วกัน ให้ตกโน่น ตอนดึกๆเนาะ <laughs> ให้ตกตอนดึกๆแล้วกัน ลุยต่อครับ เข้าไวเลยนะครับ ทุ่นยังไม่ทันจะตั้งอะไรเลยนะครับ เข้ากินแล้วแหละ โดน แรง แรงครับ ปลาเลย โอ้โห หาม กระมัง มาแล้วครับ <laughs> โอ้ ไซส์ก็ไม่พอใหญ่นะครับ แต่ก็ได้ครับผม กระมังมาแล้ว อุ้ย ปลาอะไรขึ้น โอ้โห ไหล 6 โมง 10 นาทีครับ ก็ช่วง 10 นาทีนี้ก็ได้หำหันไปหลายแต้มเลยนะครับ โดน หายแวบ มาแล้ว โอ้โห ตะเพียนครับ ไซส์สวย เต็มปากครับผม เฮ้ย โดน โดนครับ อะไร กระมัง โอ้ วันนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ แต้มที่สองของกระมังนี่ โอเคครับผม ก็จบลงไปนะครับ คลิปวันนี้ ก็มาตกหลังจากฝนตก น้ำไหมมานะครับ สังเกตทุ่นได้เลยนะครับผม ก็ปลาก็ได้หลากหลายเลยนะครับ ทั้งปลาสร้อย ปลาหมอ ปลาตะเพียน ปลาสร้อยปลาหมอปลาตะเพียนนะครับ นี่แล้วก็ ปลากำมังครับผม หลากหลายสายพันธุ์เลยที่นี่ โอเคครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็เทคนิคดีๆให้ท่านผู้ชม แล้วก็นานาได้ รู้นิดหน่อยนะครับผม ตาปองไม่ใช่มืออาชีพนะครับ แต่ว่าเวลาน้อยก็ 100% ครับ ไปครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ